สำหรับวันนี้เรามาซ่อมเรือนไมล์ Toyota Vigo ของคุณพี่พระนะครับ คุณพี่พระนำมาจากอำเภอคีรีรัตน์จังหวัดสุราษฎร์ธานีด้วยอาการไฟ T-belt กระพริบนะครับ และก็เข็มใช้งานไม่ได้นะครับ ของคุณพี่ไฟ T-belt นะครับกระพริบแล้วก็เข็มใช้งานไม่ได้ เลขสะสม ODO อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า กิโลเมตร แล้วก็ หนึ่งจุดห้า โวลต์นะครับตำแหน่งนี้เลย ศูนย์จุดหนึ่ง โวลต์นะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง โวลต์นะครับ และก็ ศูนย์จุดหนึ่งหก โวลต์นะครับ แล้วก็ สองจุดหนึ่ง โวลต์ อันนี้ไฟตกไปนะครับสวัสดีครับ เจอกันกับผมช่างพงษ์สำหรับวันนี้เรามาซ่อมเรือนไมล์ Toyota Vigo ของคุณพี่พระนะครับ คุณพี่พระนำมาจากอำเภอคีรีรัตน์จังหวัดสุราษฎร์ธานีด้วยอาการไฟ T-belt กระพริบนะครับ และก็เข็มใช้งานไม่ได้นะครับ แต่เรามารับชมพร้อมๆกันนะครับ ว่าอาการจะประมาณไหนเมื่อมาต่อขาจ่ายไฟเข้ากับแหล่งจ่ายของผมนะครับ ไปรับชมกัน อ่ะมาดูกันนะครับ คุณพี่พระและท่านผู้ชม ผมได้ต่อขาจ่ายไฟเข้ากับแหล่งจ่ายแล้วนะครับเปิดสวิตช์กันเลย นี่ครับ ของคุณพี่ไฟ T-belt นะครับกระพริบแล้วก็เข็มใช้งานไม่ได้ เลขสะสม ODO อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ศูนย์ ทริป A ศูนย์ศูนย์นะครับทริป B ศูนย์ศูนย์ โอเคนะครับเดี๋ยวผมทำความสะอาด body ด้านหน้าให้ด้วย โอเค ไปทำกัน อ่ะมาดูกันนะครับคุณพี่พระผมได้ถอด เมนบอร์ดออกมาแล้วครับ ต่อขาจ่ายไฟเรียบร้อย เปิดสวิตช์เลยนะครับ เราจะวัดไฟกันนะครับ ไฟตำแหน่งขาเข้าตำแหน่งนี้นะครับ สิบเอ็ดจุดศูนย์เจ็ด โวลต์ออกมา ห้า โวลต์นะครับ แล้วก็วัดไฟ gate เลย สี่จุดห้า โวลต์นะครับ แล้วก็ ศูนย์จุดหนึ่งหก โวลต์ ศูนย์ โวลต์ครับ แล้วก็ หนึ่งจุดห้า โวลต์นะครับ ตำแหน่งนี้เลย ศูนย์จุดหนึ่ง โวลต์นะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง โวลต์นะครับ และก็ ศูนย์จุดหนึ่งหก โวลต์นะครับ แล้วก็ สองจุดหนึ่ง โวลต์ อันนี้ไฟตกไปนะครับ โอเค ศูนย์จุดหนึ่งหก โวลต์นะครับ และก็ สองจุดหนึ่ง โวลต์ ตำแหน่งนี้ ศูนย์ ศูนย์จุดสอง โวลต์นะครับ แล้วก็ ศูนย์ โวลต์นะครับ นี่ก็ตกไปนะครับ หนึ่งจุดห้า โวลต์นะครับ แล้วก็ ศูนย์ โวลต์ ตำแหน่งนี้ อ่า ศูนย์ โวลต์ครับ แล้วก็ ศูนย์ โวลต์ โอเคนะครับ ตรงนี้ไฟหายไป แล้วก็ตกไป ตกไปนะครับ ตำแหน่งนี้เกจนี้ใช้ได้อยู่นะครับ แต่ว่าน่าจะไม่ขึ้นด้วย เพราะขาคำสั่ง ซี พี ยู ก็ตกไปนิดนึงนะครับ ไปทำกันครับ มาดูกันนะครับ คุณพี่พระ ผมได้จัดเรียงระบบไฟเมนบอร์ดให้ใหม่แล้ว เดี๋ยวเราเปิดสวิตช์วัดไฟกันเลยนะครับ รีบหน่อยนะครับ คลิปนี้ฝนตกเดี๋ยวไฟจะดับ เปิดสวิตช์นะครับ วัดไฟตำแหน่งนี้เลย สิบจุดศูนย์เจ็ด นะครับ เข้าออกมา ห้า โวลต์นะครับ วัดที่เกจเลย สี่จุดห้า โวลต์นะครับ แล้วก็ ศูนย์จุดหนึ่งหก โวลต์ ศูนย์ โวลต์นะครับ แล้วก็ ศูนย์ หนึ่งจุดห้า โวลต์นะครับ ตำแหน่งนั้นโอเคนะครับ หนึ่งจุดห้า ศูนย์ โวลต์นะครับ แล้วก็ หนึ่งจุดห้า โวลต์ อ่า ศูนย์จุดหนึ่งหก โวลต์นะครับ และก็ สี่จุดห้า โวลต์นี่มีไฟมาเต็มแล้วนะครับ โอเค ศูนย์จุดหนึ่งหกเก้า โวลต์ และก็ สี่จุดแปด โวลต์นะครับ ศูนย์ โวลต์นะครับ แล้วก็ ศูนย์ โวลต์ โอเคนะครับ มี ห้า โวลต์มา หนึ่งจุดห้า โวลต์นะครับ แล้วก็ ศูนย์ โวลต์นะครับ ตำแหน่งนี้ สี่จุดแปด โวลต์ครับ และก็ ศูนย์จุดหนึ่งห้า โวลต์ โอเคนะครับ ใช้งานได้ปกติแน่นอน เดี๋ยวเราไปประกอบทั้งหมดกันครับ มาดูกันนะครับ ผมคุณพี่พระนะครับ ผมได้จัดเรียงระบบไฟเมนบอร์ดให้ใหม่แล้วนะครับ ทีนี้ adjust เข็มเสร็จเรียบร้อยนะครับ เปิดสวิตช์กัน นี่ครับ มาดูกัน เลขสะสม ODO ยังอยู่คงเดิมนะครับ อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม กิโลเมตรนะครับ trip A ศูนย์ศูนย์ trip B ศูนย์ศูนย์ นะครับ เข็ม adjust ให้ทุกเข็มนะครับ ทำความสะอาด body ด้านหน้าให้ด้วยครับผมสำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่ดูคลิปของผมแล้วดูแล้วว่าเกิดประโยชน์ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมช่างพงในทำคลิปครั้งต่อๆไป และคลิปนี้นะครับขอขอบคุณคุณพี่พระนะครับ ที่ไว้วางใจนำเรือนไมล์มาให้เราดูแลกัน คุณพี่นำมาจากอำเภอคีรัตน์ในกรมนะครับ จังหวัดสุราษฎร์ธานี ขอบคุณมากๆครับ และเพื่อนๆท่านไหนนะครับ ที่จะติดต่อสอบถามงานซ่อมหรือสอบถามอาการเสียเบื้องต้น มีช่องทางการติดต่อผมก็มีชื่อที่อยู่เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ผมวิ่งอยู่บนคลิปเลย สามารถ add ไลน์ดีหรือโทรมาสอบถามกันก่อนได้นะครับ และคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ